กูจะสอนนะอยากจะสอน
อยากใช่ไหม
อยาก
เอาเร็ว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 
เออ อ่ะอันนี้วัดเข้ามาสองเซน
ตอนครูอยากรีบมา
อันนี้วัดลงมาสองเซน เหมือนที่เราเขียนไว้ นี่คือคอจีนนะ เราก็โค้งไป คราวนี้เราแบ่งครึ่ง เราเอาตรงนี้เพราะว่าเราต้องการให้คอมันชนกัน
อือฮึ
อืม แต่ว่าเราวัดตรงขึ้นไปสามเซนครึ่ง
อือฮึ
หรือสามเซนก็แล้วแต่เรา คือถ้าคนคอแบบ
คอยาว
คือถ้าชอบแบบอลังอ่ะ เออ ก็เอาสามเซนครึ่งนะ ถ้าชอบแบบไม่อลังก็เอาสามเซนพอ
สามเดือนสามเดือนครึ่งสวย
กำลังสวย
อือฮึ
คือ คืออันนี้เราไม่ได้พูดถึงคอจีนทั่วไปคอจีนตั้ง
อันนี้จีนแบบไหน อ๋อไม่ไม่ใช่จีน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือคือจีนแบบ
ผ้าไทยใช่ไหม
แบบเป็นเสื้อจีนเสื้อเอ่อ
เสื้อเชิ้ตอะไรพวกนั้นเหรอ
พวกนั้นได้ เสื้อแบบ เอ่อ กี่เพ้าอย่างเงี้ยได้
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่เป็นชุดไทยเรานะ
ถ้าชุดไทยสองจุดห้าใช่ไหม
อ่า สองจุดห้า เอาชิ้นหลังมาลูก
อ๋อไม่ใช่แบบที่นายกใส่อาจารย์
ไม่ใช่ คนละแบบกัน อันนี้ก็วัดลงมา วัดสองเซน แล้วก็วัดลง หนึ่งจุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้
โอ้เดี๋ยวนี้ครูใช้ลำโพงแบบนี้เลย
ฮะ
เฮ้ยร้องเพลงไปแล้วรอบนึง
จริงเหรอ
มีไมค์แบบว่า
มันจำเป็นจริงๆคือใช้ไม้แบบนี้
อืม
อีต้อมอ่ะ
มีไมค์มาเป็นลำใหญ่เลย
มันทำมาผิด แม่งกูต้องถือตลอด กูไม่ต้องการเถอะ
โน้ตอะโน้ตอะ
อ้าวครูก็ไปเปลี่ยนได้นี่
สงสารโน้ต
ไม่เปลี่ยนนั่นแล้ว
ที่ใช้แบบ YouTube YouTube อะไรบลูทูธ
นั่นไม่ เดี๋ยวกำลังให้ต้อมไปซื้อเพิ่มเติม
เออ
ทำแบบที่เสียบอกนะ
นั่นแหละคือต้องการแบบนั้นไงถาม
ไอ้ที่คล้องกับหูเลยอ่ะที่คล้องกับหู
อืม
ก็ต้องการแบบนั้น
แล้วเป็นไมค์อ่ะ
ไม่ครูพูดแล้วครูพูดแล้ว
แล้วมัน กูพูดแล้วพูดอีก
เหรอ
และก็ซื้อมาโดยไม่ฟังกูเลย
นักร้องเลย
อืม
ตอนซื้อก็บอกแล้วไม่เอาแบบนั้นนะ ไม่เอาแบบถือนะ
อืม
ซื้อมาเป็นลำโพงกูนึกไม่มีผิด
ตลก
ก็กูไม่อยากได้อะสิบรอบยี่สิบรอบก็ไม่ฟังครู ตกลงใครใช้วะอ่าดื้อ ก็เข้าใจเด็กอเป็นแบบนี้ทุกคนเลย
ฮะเด็กเลยนะ
เด็กออทิสติก
จริงเหรอ
ก็อเหรอครู
อืมใช่
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
อืม
ถึงได้โวยวายโวยวาย
นั่นแหละเขาเป็นปกติอย่าอย่าไปถือเขานะว่าเขาเป็นอ จริงๆไม่ได้พูดเล่น เป็นอแบบใจอ่ะ อแบบชนิดดี
อ๋อแบบยังยังไม่เข้าขั้นใช่ไหม
ยังไม่แบบว่าผิด
ไอ้ไอ้ที่เข้าข้างไอ้ที่ใช่ละ
อีติ๊กอะเข้าข้างอีติ๊กอะอ
ไฮเปอร์
เป็นเด็กพิเศษ
ไฮเปอร์
อีติ๊กสมาธิสั้น
อ่านิดหน่อย
ใช่ไม่หน่อยเยอะ
จริงเหรอ
มึงถึงได้ต้องทวนหลายรอบกูถึงรู้ไงกูถึงไม่ซีเรียสกับมึง สมาธิสั้นอะมาดูตรงนี้
เห็นไหมเอาไปเอามาเข้าตัวเองเลยเห็น
อยู่ปากก่อน
อ่านี่นี่
ไหม
ดูว่าพอ
นี่นี่กำลังจะตั้งแล้วกำลังจะตั้งแล้วนี่คือสำคัญมาก ก็คือจับตรงจุดคอที่เราจะเอาเนี่ยให้ตรงแบบนี้
มา
คือไม่ไม่อย่างนี้ก็ไม่ได้ นี่คือหัก ปกหักเห็นป่ะ ปกหักไม่ได้มากไป อันนี้ก็คือโอเคสวย
เอาให้สวยใช่ไหม
เอาให้สวย แล้วก็ติด
เหมือนหน้าตาคนทำ
อืมเหมือนคนทำ
อืม
คนทำเสือขี้เหร่ทำเมื่อไหร่จะสวยวะ เอาสานี่
เอาคิดเอาเองว่าสวย
อ่ะแบบนี้นะ แล้วเราก็แต่งเส้น
ตัดเลยใช่ไหมครูทีนี้
ตัดได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือที่ที่เราเรียกว่าคอจีนตั้งว่ามันตัดออกไปได้เลยเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าชุดไทยทำแบบนี้ได้ไหมแปะแบบเนี้ย
ได้แต่ว่าแกก็ต้องให้เล็กกว่านี้
อ๋อใช่
ไม่ครูแล้ว
แต่ว่าเวลาแปะแปะเหมือนเดิม
อันนี้มันใหญ่ แต่อย่างนี้
อืม
ครูนึกว่ามันตั้งเหมือนกันแล้วมันต่างจากคอเต่ายังไงอะ
อุ้ยมันคนละแบบเลยลูกเพราะนี่มันต้องตัดมาเย็บ
คอเต่ามันคอในตัว
นี่มันตัดอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ลูกก็นี่ไง ตรงนี้เราก็แต่งเส้นนิดนึง โค้งให้สวยงามกรุบกริบ ถ้าบางคนไม่ชอบโค้งเราไม่ต้องโค้งก็ได้นะ
เอาตรงดีกว่าโค้งเย็บยาก
ไม่แต่โค้งคือมันจะงดงามอ่อนช้อยไง
อืมอ๋อมันอ่อนช้อย
อืม คือบางคนเนี่ยเขาชอบโค้งเพราะว่ามันอ่อนช้อยไง
อืม
คราวนี้ถ้าแกตัดตรงไปเขาคิดเป็นผ้าโหล
เหรอ
เออ แล้วเขาจะไม่ชอบถ้าแพงๆปุ๊บมนทันที
แพงก็จะทำมนมนนิด
เอาเหรอตายแล้วเรา
โชว์ไงเขาเรียกว่า
ๆใช่เอาไม่รู้หรอ
เราต้องมน
โชว์ เขาโชว์เลยฟิลเรียกว่าโชว์ฝีมือคนขาย
ไม่รู้ เหรอ อ๋อตาย
เออ เพราะฉะนั้นมึงต้อง
เราก็คิดว่าไหนทำง่ายเราก็ทำแม่งอันนั้นแหละ
ใช่ทำด้วยสวยด้วยเซ
อ่าก็เขารู้ไงว่ามึงคงทำง่ายอ่ะ ต้องเอาเอาสวยๆ นี่คือสวยๆเนี่ยจะได้ราคา นี่เสร็จแล้ว
แล้วเราก็ ง่ายดี
แล้วอันนี้เราก็เย็บปกติ เย็บต่อไหล่กันแล้วก็อันนี้มาเข้า ก็ไม่ยากแล้ว ตรงนี้มันจะตั้งไงลูกเนี่ย เนี่ย
อืม
อ๋อมันจะมันจะไม่ไม่ไม่งุ้มลง
มันจะไม่แนบอ่า มันจะตั้ง มันจะตั้งแบบเนี้ย ถ้ายิ่งเราเอาสูงก็ยิ่งได้
อืม
เนี่ย
มันก็ไม่ได้ต่อข้างหลังเป็นชิ้นเดียวกัน
ไม่แล้วถ้าถ้าถ้าเกิดเรา
เป็นชิ้นเดียวกันได้ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
เป็นสันทบได้ฮะ
ครู ทำไงให้มันตั้งแนบคออะ
เอ่อ ถ้าตั้งแนบคอต้องต้องใช้จากการสร้างต่างหากลูก ก็คือวัดคอหน้าคอหลังเนาะ อันนี้ไม่มีเนาะ
อืม
วัดคอหน้าคอหลังใช่ป่ะ
ทำเหมือนปกเชิ้ตอะ
วัดปุ๊บ อ่า พอวัดปุ๊บ ยังไม่ได้เรียนยังไม่ถึง
หืม อ๋อยังไม่ถึงเหรอ ยังไม่ได้เรียนเหรอครู
เออ
แล้วอันนี้
นี่เพิ่งเริ่มคอเอง
อันนี้ตั้งแต่แล้วแนบอาจารย์
เหรอ
อ่า ถ้าเกิดต้องการแนบคือเราจะต้องเป็นแบบนี้
อ๋อ พอดีเราจะได้มาทบทวน
แล้วนี่เราก็ต้องวัดขึ้นไป ถ้าสูงยิ่งแนบ แต่ยิบยาก
อืม
สวยไหม
ประมาณสามเซน อันนี้คอหลัง อันนี้คอหน้านะ แล้วเราก็โค้งมา
ไม่ยินตั้ง
แอบมอง
นี่ก็ตั้งฉาก
เขาเย็บเองเมื่อวานนี้สวย
ตั้งแต่ตรงตรงนี้เหรอคะ
อ่า ตั้งฉากตรงนี้ แล้วก็โค้งไป
เซ็กซี่
อันนี้คือแนบคอ
เจ๊เลยใช่ไหม
อ่า
เลย
อืม แอบโชว์ไหล่นิด
แนบคอ
อืม
ๆโชว์ไหล่นิด
แล้วก็วัดตรงนี้ได้เท่ากับคอหน้าบวกคอหลัง
ชอบอยู่แล้ว
อืม
แล้วตรงนี้แบ่งครึ่งเหรออาจารย์
คราวนี้ คราวนี้ตรงนี้มันยังไม่แนบเท่าที่ควรก็
มีคนชอบอย่างเงี้ยโป๊ะๆหน่อย
ก็ปิดเกล็ดตรงนี้
นะ
ๆฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำโป๊ให้ถึงร่องอกเลย
เนี่ย พอปิดเกล็ด
โชว์ร่องอก
ปิดเก็ตประมาณเท่าไหร่อะ
อันนี้เรามาสร้างต่างหาก
ปิดเกล็ดเซน
คะครู
ใช่ไหมคะคุณครูเรามาสร้างต่างหากได้ไหมคะข้างละเซนเลยเหรอ
หนึ่ง อ่า ใช่ ข้างละ ศูนย์จุดห้า ข้างละ ศูนย์จุดห้า
ครูอัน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 ที่เราเรียนกันเนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะมันจะมันจะบานอย่างนี้เหรอคะ
ให้ได้เซนหนึ่ง
ได้หมดอย่างนี้ก็สวย
มันจะบานก็เป็นอย่างนี้
ไม่บานหรอก ไอ้ตัวนี้คือมันจะ
ตั้งไงไม่แนบคอก็สวยๆ
เข้ามาตั้ง
พี่อยากได้แนบคอ
เข้ามาก็ตั้ง
ตั้งแบบนอนนอน
แนบคอ
เออ
หนู
สวยๆกว่า
หนูว่าอยากได้ตั้งเดี๋ยวพอไปทำเป็นแนบคอเสื้อตัวตัวลูกไม้ตัวนั้นไง
อยากรู้ไหมเดี๋ยวให้นี่ใส่ให้ดูอ่ะ มาเร็ว
มันเหมือนชุดกี่เพ้าใช่ไหมอาจารย์
ๆ กด กดค้างไว้นะลูก เดี๋ยวเราจะไม่ได้
อ๋อมันเป็นกิจการให้คนอื่น
เดี๋ยวลง YouTube ให้หน่อยนะ
ลง channel ครูเลยนะ
เอาไอ้เราไอ้น้องไอ้น้องคนนั้นไปไหนแล้วล่ะครูที่ทำให้ครูอะ
เออ ลง channel ก็อยู่นะ
น้องเบสอะ
น้องมดเหรอเหรือ
น้องเบสอะ
อ๋อ แบตเขาก็ทำ แต่เขาทำคนละแบบ
เออแบบ
คนละช่อง
เอาเหรอ มีหลายช่องเหรอเนี่ย
ช่องนี้เป็นช่องไม่มีสาระ
ถ่ายอยู่ใช่ปะ
ช่องที่ครูทำใหม่เนี่ยคือไม่มีสาระ อันนั้นคือมีสาระ
อ๋อ
อันนั้นคือของน้องแบทนะเขาทำมีสาระเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
อันนี้ไม่มีสาระเดี๋ยวก็ไปพาไปเดินเที่ยว เดี๋ยวก็พาไปเอ่อเรียนรู้อาจจะไปห้องเสื้อต่างๆ
อ๋อ
อย่างนี้ไง นึกออกเปล่า
อืมอืมอืม
คือจะไม่อยู่กับที่
พวกเสื้ออะไร
เดี๋ยวจะไปห้องเสื้อครูเพชรอืม
แล้วเสื้อเลยเหรอ
เพราะว่า
ไปเมื่อไหร่ครูไปด้วยดิ
ร้านไหนผ้าถูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ เดี๋ยวต้องคุยกับเขาก่อน
อยากไป
แล้วก็ไปไหนก็จะถ่ายมาเกี่ยวกับผ้าทั้งหมด คราวนี้ก็จะไปแบบเอออันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้มีแบบนู่นนี่นั่นเราก็จะเกี่ยวกับเสื้อผ้านี่แหละแต่ไม่ไม่เอาเป็นเอาเป็นสอนอย่างนี้ไง
จะเผาสิ้นเผาผ้าเผาผ่อน
เอ อเผาบ้าน
บ้านครูคะถ้าทำชุด
จะเผาบ้านครู
ภาพเขาก่อน
ชุดจิตรลดาใช้คอตั้งแบบแนบหรือว่าคอตั้งแบบนี้สวย
ได้เหมือนกัน
แล้วที่ใส่อะค่ะสวยมากแล้วแต่คนชอบ
อืม ถามว่าชอบแล้วแต่คนชอบ
อันนี้ก็แนบนะเนี่ย
อาจารย์นี่กระดุมกระดุมกลางหรือว่ากระดุม
ไม่ตั้งก็ได้
กระดุมกลาง
อ๋อเป็นกระดุมกลาง
ลองใส่มันก็จะแนบ
มันก็สวยแหละลูกคนละแบบ นี่ไง
เนี่ยพี่
มันตั้งไปมันไม่แน่
อ่า มันก็จะตั้งๆอย่างเงี้ยหรอ
ละล่านเมื่อกี้สวยกว่าไหมคะ
สวยกว่าสิจ๊ะ
เนาะ
อืม
ตั้งจากตัวเสื้อ
ครูลายนี้ล่ะ
นี่ก็ทำสองแบบเลย
ครูลายนี้ล่ะเนี่ยที่ทำฐานมันด้วยล่ะที่ทำไมอย่างเงี้ย
ก็สวยสินะยิ่งสวยนะมันโค้งสวยมันเย็บยาก
อ๋อ
อีนั่นน่ะคือสวยมาก มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เออชิ้นหลังก็ตรงๆเนาะ เฟลวันนี้ม็อบหล่อนไปไหน
อะไรครู
วันนี้ม็อบหล่อนไปไหน
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
นางกุ้งมันมาบอกฉัน
เดี๋ยวทางก็ไปเรียกเอาเอง
ไปตั้งแต่วันแรก
ตัดนั่นเข้านี่
ว่าหล่อนน่ะไปม็อบ
ปวดเข่าไปได้ที่ไหนแล้วกลัววิ่งไม่ทันเขา
สมน้ำหน้า กรรมตามสนอง กูจะเอาเอาเอาน้ำขี้ไปสับพวกมึงอยู่
ไปสั่งทำไมล่ะ
จ้า รำคาญ